誰も真似できやしないな。誰も真似できやしないな。
เดี๋ยวเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะครับถ่ายภาพนะครับกับหนุ่มๆทั้ง3คนครับ
一回あとバイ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 。いろんなポーズで。
เรียบร้อยไหมครับสื่อมวลชนถ้าเรียบร้อยแล้วขอเสียงดังๆให้กับคุณราอูคุณอาเบะและคุณมิยาดาเตะอีกครั้งครับคุณจะปรบมือดังๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมชื่อราอุลครับ
สวัสดีครับผมชื่ออาเบะครับผมชอบกินแกงมัสมั่นครับ
โอ้ย
สวัสดีครับผมชื่อมิยาดาเตะครับ ขอบคุณครับ
มีได้ภาษาไทยคำไหนอีกไหมฮะ
他のタイ語なんか知ってるタイ語ございますか？
เมืองไทยร้อนมากมาก
แสดงว่าสอนจริงถ้าบอกว่าเมืองไทยร้อนมากๆได้แสดงว่าของจริงแปลเลยฮะ
本当にタイ語教えてもらったんですね。はい。
たくさん教えてもらいました。
เมืองไทย จริงๆสอนเยอะมากเลยนะ
ใช่ไหมฮะแต่ถึงเมืองไทยจะร้อนยังไงแต่ถ้า Snowman มาเนี่ยครั้งนี้ Pop Up Store มาครั้งนี้จะทำให้หิมะตกในเมืองไทยอย่างแน่นอนเชื่อแบบนั้น
暑い国なんですけど、ร้อนมากๆって言ったんですけど、SnowMan さんがぜひ来たから、雪が降るくらいじゃないかなと思います。
おー。
ใช่ไหมทุกคน ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนั่งก่อนดีกว่าฮะเชิญได้เลยครับ
なってください。
เชิญฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึง Pop Up Store นะฮะครั้งแรกในเมืองไทยที่ Snow ตังรอคอยมากๆเลยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับว่า Snow ตังรอคอยพวกคุณมากเลย
本当タイのスノータンがずっと SnowMan さんが来る
嬉しかった。
ดีใจมากค่ะที่ได้
ค่ะถ้างั้นอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำ Pop Up Store ในเมืองไทยและเป็นครั้งแรกด้วยฮะ
今回バンコクで SnowMan の first pop-up store をオープンされたお気持ちいかがですか？
<laughs> そうですね、タイは、今年の8月に、フェスに参加させてもらうために来たり、デビューしてからも、イベントで来たりとか、で、向井君が、今年映画やドラマに励んでたり、縁があることだと思うので、そこでポップアップできることをすごい嬉しく思ってます。
ครับคุณราอูว่าไงฮะ
ก็จริงๆตั้งแต่เดบิวต์มานะคะ ปีนี้เมื่อประมาณเดือนสิงหาเนี่ยก็มีโอกาสได้มาทำอีเวนท์ที่เมืองไทยครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็member นะคะ คุณไกรโคจินค่ะ ก็มีทั้งภาพยนตร์แล้วก็มีทั้งซีรีส์ที่ได้ร่วมงานกับเมืองไทยนะคะ ก็คิดว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นที่ที่แบบเหมือนเป็น destiny ของทาง Snowman เลยก็ครั้งนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาเปิด Pop Up Store ค่ะ
โอ้แฟนๆชาวไทยก็ดีใจเหมือนกันสโนตันชาวไทยดีใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็โอ้กำลังใจล้นหลามมากเลยด้านล่างชั้น M นะฮะงานจัดชั้น M เนาะ
ポップアップストア M フロアで実施されてると思うんですけど、ちょっとファンの皆さんはしか結構待ってる方が多いので。
ครับตรงคิวสเตเดียมโอ้โหแฟนๆมาเยอะจริงๆฮะนะครับ พวกคุณได้ไป visit ที่ pop-up มาแล้วเรียบร้อย ถูกต้องไหมฮะ
ポップアップストアの中ご覧になったんですか？
あ、見てきました。
ดูมาแล้วค่ะ เข้าไปมาแล้วค่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มแรกก่อนที่จะให้สื่อมวลชนได้เข้าหลังจากนี้ในช่วงบ่าย3โมง และหลังจากนี้ก็จะมีแฟนๆของพวกคุณได้เข้าไป visit ที่ pop-up เหมือนกัน อยากรู้ว่าแบบว่าไปเข้าดูมาแล้ว มีอะไรแบบพอจะ spoil หรือบอกกับแฟนๆสื่อมวลชนตอนนี้ได้บ้างไหมฮะ
中にご覧になったと思うんですけれども、ちょっとネタバレとか中の様子を教えてもらえますか？
そうですね。とにかく写真を撮れるところがたくさんありました。メンバーの写真とたくさん写真撮ってほしいですし、あとは僕たちがタイ語で直筆のメッセージを書いてあるところもありまして、そこは僕たち頑張ってタイ語を書いたので、見てほしいなって思います。とても難しかったです。
ครับ
ค่ะ
อุ๊ยรู้เรื่องเลยเหรอฮะปรบมือรู้เรื่องเลยเหรอฮะ หรือว่าพูดจบแล้วเอาเลย เอาเลย
ซึ่งข้างในนะคะจริงๆแล้วมีมุมให้ถ่ายรูปกับรูปของ member เยอะมากๆ ก็อยากให้ทุกคนถ่ายรูปเยอะๆค่ะ
ครับ
แล้วก็มุมที่รู้สึกว่าอยากจะเป็น point ของเมืองไทยเลยก็คือทุกคนมีเขียนภาษาไทยอยู่ข้างใน Pop Up Store ครั้งนี้
ว้า
ซึ่ง
ว
ตั้งใจเขียนมากๆนะมันยากมากเลยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากมีภาษาไทยให้เราด้วยนะฮะ เดี๋ยวทุกคนได้เข้าไปแน่นอนนะครับ แล้วรู้มาว่ามีการถ่ายภาพด้วยมา pop-up ที่เมืองไทยทั้งทีก็ได้ร่วมงานกับช่างภาพระดับต้นๆของเมืองไทยอย่างคุณเอกรัฐอุบลศรีด้วยนะครับ อยากรู้ว่าคอนเซ็ปต์ที่ได้ถ่ายรูปเพื่อที่จะมาโชว์ใน pop-up เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
今回展示されている写真は、タイ人の写真家エカラット・ウボンスキーさんが撮影されてくれたと思うんですけど、その撮影した時のコンセプトとか、今だからこそ言えることとかございますか？
そうですね、撮影自体は日本で撮影させていただいたので、カメラマンの方には日本に来ていただいて、で、僕ら SnowMan としてはタイのフォトグラファーの方に撮っていただくのは初めてのことだったので、いろいろとこうタイ語だったり英語だったり日本語も交えながらこう一緒に、なんていうんですかね、こう9人全員で撮影させていただいたので、そこがタイらしくて、僕はすごく感慨深いなということがありました。
ค่ะก็
มือฮะปรบมือเออาปรบมือไว้ก่อนนะทุกคน
Thank you.
わからなくても握手してほしいです。ค่ะครั้งนี้นะคะก็จริงๆแล้วคุณเอกรัตน์นะคะก็ไปถ่ายภาพให้กับ Snowman ทุกคนนะคะถึงประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทาง Snowman เนี่ยได้ร่วมงานกับช่างภาพชาวไทยค่ะตอนที่สื่อสารเนี่ยก็จะแบบใช้ทั้งภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างภาษาญี่ปุ่นแบบงูงูปลาปลาบ้างค่ะก็ถือว่าเป็นการถ่ายงานที่ค่อนข้างสนุกสนานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบการถ่ายภาพกับช่างคนไทยมันมีบรรยากาศแบบนี้นะรู้สึกถึงความเป็นไทยมากขึ้นค่ะนอกจากนี้ธีมก็คือจะมีความเป็นวินเทจรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นช่างภาพญี่ปุ่นอ่ะอาจจะไม่ได้ภาพแนวนี้น่าจะดูมีความเป็นไทยๆมากกว่า
ครับซึ่งในความรู้สึกคือน่ารักเนอะที่แบบว่าเขาอะนะฮะได้ใช้ช่างภาพชาวไทยของเราได้ร่วมงานกับเขาด้วยขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสช่างภาพชาวไทยนะฮะ
今回タイのフォトグラファーにちょっとチャンスいただいてこちらも嬉しい。
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะทุกคน เอาล่ะ Pop Up Store ของเรานะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงที่ 26 พฤศจิกายนนี้ รับรองเลยว่า โอ้โห แฟนๆ รอคอยอย่างแน่นอน คำถามต่อไปไม่ถามไม่ได้เพราะเขาเพิ่งปล่อย เขาเรียกว่าเป็น digital single จากอัลบั้มล่าสุดนะฮะ องโคจิชินนั่นเองนะฮะ อยากให้เล่าถึงอัลบั้มนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่ามีเพลงอะไรบ้างมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
最新アルバム「音効自身」をデジタルでリリースされたと思うんですけど、今回のアルバムの内容とか魅力とかございましたら、ぜひ教えてください。
うん。あ、先週の土曜日から、日本でドームツアーが始まったんですけど、割とその時の流れを感じて、そこから感じたことを絵にしてるようなライブができて、とても楽しかったです。
ครับ
ค่ะก็จริงๆอัลบั้มในครั้งนี้นะคะก็ออกมาเพื่อที่จะใช้เพลงในอัลบั้มนี้แหละค่ะที่จะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็ไปฟังเพลงด้วยกันในคอนเสิร์ตกันเยอะๆค่ะ
นะครับก็มีหลากหลายเพลงเลยนะฮะโดยเฉพาะเพลงนี้นะฮะทั้ง3คนครับไม่พูดถึงไม่ได้เลย Charismax
カリスマ。
Charismax ใช่ถูกต้องฮะ เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบไวรัลคนพูดถึงแล้วก็นึกถึงการเต้นของพวกคุณ ใช่ไหมฮะทุกคน ใช่ ใช่ฮะ มันจะเป็นไปได้ไหมที่ในเมื่อพวกคุณสามคนปรากฏตัวที่เมืองไทยแล้ว และอยู่ต่อหน้าสื่อมวลชนแล้ว จะโชว์ให้ดูสักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะ
まあ、日本国内外でもめっちゃスーパー人気になっているカリスマックスの曲だと思うんですけれども、ちょっとタイのファンの皆さんに少しだけ振り付け
お、
見せていただけますか？
あ、じゃあ、ポーズだけ
ポーズ。
本当に Let's do it together.
อ่ะ
เป็นท่า pose ได้ไหมคะท่า pose ค่ะ
ได้ฮะได้เลยได้เลยฮะ
พี่นุ้ยทำด้วยกันเลยได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยฮะ
通じるかな。なんだっけ。
ขอดูทีหนึ่งก่อนได้ไหมฮะ
一回見せてもらって真似します。
ง ง なんだっけ、ニューナン、งニューナン。
อุ้ยเก่งอ่ะ
งอนิ้วนางนะคะงอ
นิ้วนาง
合ってます合ってます。
カリスマックス。
คาริสมา
Yeah, perfect.
ทุกคนต้องทำด้วยกันนะ
เก่งมาก
แค่นี้เองเหรอฮะ
เอ๊ะこれだけです
จบเลยเหรอฮะ
これだけで以上です。
これ3回、なんだっけ。3クラン。3
สามครั้ง
สามครั้ง
カリスマックス、テレレレレカリスマックス、テレレレレカリスマックス、お、
เอาดนตรีมาแล้วขอดูนะฮะ ขอดูหน่อย
ぜひ見せていただければ。
カリスマックス。 <laughs> オッケー、パーフェクト。
คุณแล้วท่าอะไรอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
おおお、すごい。
อยู่ไหนอะฮะ
บอกว่าน้องฟิวสเกะ結構昨日宿題やってきたんです。
嬉しい。
MV とか見てたから。
คุณบอกเขาว่าอะไรคุณรอก่อนคุณใจเย็น
ありがとうございます。
คุณบอกเขาว่าอะไรฮะ
บอกว่าเมื่อวานพี่นุ้ยทำการบ้านมาเยอะ
も
อ๋อ
เลยก็เลยเต้นได
อย่าไปบอกเขาแบบนั้นเดี๋ยวเขาคาดหวัง
้ ไม่แต่ว่าน้องอ่ะเหมือนบอกว่า น้องบอกว่าทำไมเต้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามฮะ ติดตามดูอยู่ฮะ
一応 SNS とかフォローしてるんですよ。
う、わあ、ありがとう。
おお、
ครับ นี่ไง
ありがとうございます。
ครับ
ใจมาก
ใครเต้นได้
え
誰か
มีใครเต้นได้ไหม
この振り付けできる方
มีไหม
いますか？
อย่าเขินอาย ยกมือหน่อยเร็วโชว์ได้นะ
恥ずかしくないやってください。
เออ นี่ฮะ สื่อมวลชนเต้นได้อย่างไม่น่าเชื่อขนลุกทั้งตัว
あ
メディアさんなんですけど。
เดี๋ยวดนตรีมา เดี๋ยวให้ศิลปินดูสื่อมวลชนเต้นฮะ บอกเขาเร็วบอกเขา
あ、メンバーの皆さんちょっとメディアさんが
ー、
ダンスしてるの見るだけでいいんで。 <laughs> 逆パターンになってます。
踊ってくださる。
踊ってくださる。
เต้นเลยค่ะเชิญค่ะ
โชว์เลยฮะ โชว์เลย ดนตรีมาฮะ ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย
素晴らしい。
เก่งมาก
เก่งมากขอบคุณมากเลยฮะ
なあ。
เอาล่ะ วันนี้ก็คือได้มาเจอกับทั้ง 3 หนุ่มของเราก็เรียกว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆชาวไทยได้มาพบกันทั้ง 3 ท่าน ทั้ง 3 ท่านนะมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆชาวไทยและสื่อมวลชนทุกคนบ้างครับ
最後になるんですけど、タイファンへのメッセージありますか？
ファンの方へ。じゃあ僕から、そうですね、今回ポップアップ初めてのことで、そしてこうやってタイにも3度目になるのかな、足を運ばせていただいて、本当に皆様のタイのファンの方のこう笑顔がとても印象的なんですね。なので、その笑顔の輪をこれからもどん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  SnowMan とともに広げていってほしいなと思います。ポップアップぜひ楽しんでください。
ค่ะก็ครั้งนี้นะคะที่มาทำ Pop Up Store นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะแต่ว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะที่ Member Snowman นะคะได้มาประเทศไทยถ้าไม่นับรวมอีเวนต์ก่อนหน้านี้ 2 ครั้งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยความประทับใจของไทยแฟนก็คือรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยยิ้มสวยมากๆเพราะฉะนั้นถ่ายรูปเยอะๆเพื่อให้แฟนๆประเทศอื่นให้เห็นรอยยิ้มของชาวไทยด้วยนะยังไงแบบขอให้สนุกสนานกับ Pop Up Store นะคะ
ว้าวเห็นไหมเขารู้จริงว่าคนไทยทำไม ยิ้มสวย นี่ อยากเห็นคนไทยยิ้มไหมฮะ อยากเห็นสื่อมวลชนยิ้มไหมฮะ
レディアさんの笑顔見たいです今。
そうですね。
ยิ้มฮะหนึ่งสองสามยิ้มให้กับ Snowman ยิ้ม
ดีใจมากเลยค่ะ
か
เชิญฮะคุณอาเบะ
そうですね。今回こんな人がたくさん集まるすごいいいところでポップアップストアできることを非常に光栄に思います。ぜひぜひ SnowMan のこともっともっと知ってもらえるように僕たちも頑張るので、たくさん楽しんでください。สนุกนะสนุกสนุกนะ
สนุกภาษาไทย
ครับฮะ
โอเคค่ะก็คือว่าดีใจมากๆเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีแฟนๆมารอทางด้านล่างเยอะเลยค่ะก็ดีใจมากที่ทุกคนเนี่ยเหมือนคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอกับ Pop Up Store ในเมืองไทยนะคะแล้วก็หลังจากนี้จะพยายามทำวง Snowman ให้เป็นที่รู้จักมากกว่านี้มากขึ้นค่ะสนุกนะ
สนุกไหม สนุกอยู่แล้วครับปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ สุดท้ายให้คุณราอูฮะ
ラウさんお願いします。
はい、すごい気持ちのいい場所だなと思いました。楽しんでくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。
ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่ามากี่ครั้งบรรยากาศก็ดีแล้วก็ต้อนรับอบอุ่นเสมอเลยค่ะอยากให้ทุกคนสนุกไป กับ Pop Up Store ด้วยกันนะคะ
นะครับซึ่ง Pop Up Store ของเรานะฮะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้ 3 โมงเป็นต้นไปจะให้สื่อมวลชนเริ่มเข้าก่อน visit กันก่อนใครเลยนะครับ และขอให้มีความสุขและสนุกอย่างที่พวกเขาทั้ง 3 คนได้บอกกับทุกคนไปจริง ๆ อยากให้ทุกคนมาเมืองไทยบ่อยๆนะฮะ
もっともっとタイに来てほしいなと思います。
นะครับแฟนๆชาวไทย
来させてください。もっと。
อืมชวนเยอะๆชวนมาบ่อยๆ
ได้ครับมาได้เลยฮะมาได้ทุกวันเลยฮะ
毎日くらい来てほしいです。
あと、パッタイが食べたいです。
อยากกินผัดไทยค่ะ
อุ้ย <laughs> ไม่ยากครับเมืองไทยมีผัดไทยทุกที่เลยครับ
ผัดไทยว่าไทยだったらどこでも売ってるので。
ครับวันนี้ต้องบอกว่าแถลงข่าวของเราเดินทางถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับต้องขอบคุณทั้ง 3 คนมากๆเลย ที่เดินทางมาพบกับแฟนๆชาวไทยมาร่วมเปิด pop-up ที่เมืองไทยด้วยกัน ทุกคนครับส่งเสียงให้ทั้ง 3 คนจาก SnowMan ขอบคุณมากครับ
ありがとうございます。
ครับแปลให้เขาหน่อยสิฮะ
ได้แล้วค่ะ
แปลแล้วเรียบร้อยฮะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ จาก Snowman ของเรานะฮะคุณ Raul คุณอาเบะและคุณมิยาดาเตะนะครับทั้ง 3 คนที่มาร่วมเปิด Pop Up Store ครั้งแรกในประเทศไทยแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า Snow ตันทุกคนแฟนๆ ทุกคนรอคอยด้านล่างชั้น M นะฮะคิว